เราอาจเป็นคนที่อยู่ซอยเดียวกับคุณ ลูกผมอาจเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกคุณ
ทราบตอนนี้ผมมองเห็นวัตถุต้องสงสัย ผมขยับอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ขยับด่านอันตราย
เรามีความรู้สึกเหมือนกับคุณทุกคน แต่ไม่มีความรู้สึกใดจะหยุดยั้งสำนึกที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดได้ เพราะเราคือทหารของประชาชน